สวัสดีค่ะ เอฟซี แฟนช่องบุญมาพาโชค มื้อนี้ทางช่องบุญมาพาโชคก็สิมานำเสนอแนวทางเลขลาวสตาร์ เลขลาวสตาร์ของเฮามื้อวานนี้ก็เข้าเนาะค่ะ เกือบเข้าสามตัวเนาะค่ะ ทางช่องเฮาให้ไว้ 402 ลาวสตาร์ก็ออก 502 เนาะค่ะ พลาดไปแค่แต้มเดียวเนาะค่ะ ก็สิเข้าสามตัวตรงๆ แล้ว มื้อนี้ทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นก็ว่ามันต้องสิเข้าเลขสามตัวจนได้ พี่น้องเฮาก็มาเบิ่งมาชมไปนำกันเนาะค่ะ ว่ามื้อนี้เลขของอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นสิเข้าสามตัวบ่ มื้อนี้เพิ่นก็เด่นไว้ให้ 258 เนาะค่ะ สองตัวก็สิมี 35 45 68 78 สองตัวกันก็สิมี 36 46 69 76 60 50 สามตัวก็สิมี 835 568 62 โทษค่ะ 260 468 นี่ล่ะค่ะ คือเลขลาวสตาร์ของเฮามื้อนี้ ถ้าพี่น้องเอฟซีมักก็เก็บเอาไว้เด้อค่ะ บ่มักก็ผ่านไป ทางช่องเฮาเป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ ทางช่องเฮาก็บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ทางช่องเฮาให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทาง ผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีใหม่เอฟซีเก่าเข้ามาเบิ่งก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องบุญมาพาโชคแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ให้เฮาได้เบิ่งได้ติดตามกันต่อไปเนาะค่ะ สำหรับเลขของเพิ่นมันก็เข้าดีซุมื้อเนาะค่ะ มื้อวานนี้เลขเด่นบ่เข้า แต่ว่าเข้าเลขเจาะ เพิ่นให้ไว้ 402 เลขเจาะมันก็ออก 502 สองตัวก็ 02 เข้าตรงๆ เนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีเฮาก็สิว่าเลขออกแล้วจั่งค่อยว่า ก็เข้าเบิ่งคลิปย้อนหลังของแอดได้เด้อค่ะ เข้าเบิ่งคลิปย้อนหลังของแอดที่ลงไปมื้อวานนี้ได้ ว่าเลขของอาจารย์เพิ่นมันเข้าอีหลีบ่ มื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งมาตามกันต่อเลขของเพิ่น เลขสามตัวเฮาก็เล่นกันไว้ตัวละบาท 2 บาทเนาะค่ะ มัน <coughs> ก็บ่เหมือนหลายดอกค่ะ <coughs> ตัวละบาท 2 บาทเฮาเล่นกันไว้ หาเทียมมันเข้า เฮาก็สิคุ้มค่าอยู่เนาะค่ะ แอดก็สิให้เบิ่งตัวเลขอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ หลังจบคลิปนี่ล่ะค่ะ ก็ขอให้พี่น้องเอฟซีเฮาโชคดีกันสุผู้สุคนเด้อค่ะ กับเลขลาวสตาร์มื้อนี้ ขอให้พี่น้องเอฟซีเฮาโชคดี ให้ถืกสามตัวตรงๆ กันมื้อนี้สุผู้สุคนเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อน เอาไว้มื้ออื่นเฮาก็จั่งค่อยมาพบมาพ้อกันใหม่ ขอให้พี่น้องเอฟซีเฮามีแต่ความสุข ความเจริญ ความเจ็บบ่ได้ ความไข้บ่มี ให้มีอายุวรรณะสุขะพละกันสุผู้สุคนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ